Panigale 959 เป็นรถที่หล่อเท่สุดๆนะจ๊ะอายว่าสีแดงแรงฤทธิ์แน่นอนค่าย Ducati นะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดูของแต่งเรามาฟังเสียงกันว่า 959 ตัวนี้เสียงจะโหดร้าวแค่ไหนนะจ๊ะอ่ะสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ ตัวนี้จะเบิ้ลไม่ได้นะจ๊ะต้องเข้าเกียร์เบิ้ลถ้าเราไม่เข้าเกียร์เบิ้ลมันจะประมาณนี้ รอบจะตัดอยู่ประมาณ 4,000 รอบนะ แต่ว่าถ้าเราเข้าเกียร์เบิ้ลนะ เบิ้ลได้แบบแล้วแต่เราเลยนะฮะเห็นปะ โอ้โห เสียงโคตรร้าวนะตัวนี้นะอายว่า Panigale 959 ท่อ Termi Noni แท้อายว่าคันนี้แท้แทบจะทั้งคันนะฮะเบรกบน Brembo ล่าง Brembo โช้คหน้า upside down กันสะบัด Öhlins คือมาทุกอย่างเกียร์ยง Evo-Tech โอ้โหคือบางคนหลังคาร์บอนบางคนหน้าคาร์บอนครอบสายที่แบบเท่ๆครอบคลัตช์ที่แบบโอ้โหหล่อยางใหม่ๆเต็มๆหล่อเท่สุดนะตัวนี้นะกดไวถังน้ำมันคือเปิดปิดกันเติมน้ำมันไวขึ้นแน่นอนตัวนี้นะ Panigale 959 รถที่หล่อเท่สุดนะเอาว่าเป็นรถที่บอกว่าถ้า4สูบนะโคตรชอบโคตรเท่แต่2สูบก็หล่อแล้วนะหล่อไม่พอเสียงเป็นเอกลักษณ์อีกนะจ๊ะก็ใครอยากได้รถบิ๊กไบค์มือสองนึกถึงพี่เด่นบิวไวนะจ๊ะไอ้ว่าของเรามีประมาณ 8-9 สาขาทั่วประเทศนะเชียงใหม่ภูเก็ตใต้เหนือ ตะวันออกยังไม่มีมีตะวันตกนะฮะไม่ว่าจะเป็นนครปฐมนครชัยศรีไม่ว่าจะเป็นสายสี่โอ้มีเยอะเหมือนกันนะก็ใครที่บอกว่าอยากได้เป็น Panigale 959 ตัวนี้นึกถึงเราหรือนึกถึงพี่เด่นหรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นก็นึกถึงเราเพราะว่าเราจะส่งฟรีทั่วประเทศเข้าโอนฟรีภาษีพรบฟรีแถมไม่พอรับประกัน 10,000 กิโลหรือ 1 ปีอีกนะครับ